ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มาถ่ายน้ำระบบเปิดนะครับ ระบบน้ำเปิดนะครับยังไง ที่ผมบอกนะครับนี่นะสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เพื่อนๆแค่ดันตัวนี้มานะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้เป็นวาล์วถ่ายน้ำนะครับดันมาแค่นี้เองนะครับ นะครับผม แล้วก็เปิด สต็อปด้านบนนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะไหลออกมาแล้วนะครับ นะครับนี่นะฮะ ออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับไหลออกหมดแล้วนะครับ คือมันจะมีแรงดันใช่ไหมพอเราคลายตัวสต็อปตัวเนี้ยมันเหมือนกับ อากาศมันเข้าครับมันก็จะดันน้ำออกนะครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับง่ายๆเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ดันกลับนะครับนี่ดันดันกลับไป แค่นี้เองนะครับปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็จะถอดอุปกรณ์ออกมานะครับ นะครับกรณีนี้ง่ายนะครับง่ายไหมครับ ถ้าเราเติมน้ำใหม่นะครับเราก็แค่ ดันเข้าไปแล้วก็เติมน้ำใหม่ได้เลยมันจะมีขวดเติมนะครับขวดเติมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าชุดนี้เดี๋ยวเป็นชุดน้ำเหมือนกันนะ นี่นะครับขวดเติมก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับอ่าประมาณนี้ เพื่อนๆก็แค่เปิดแล้วก็ บีบเข้าไปนะครับพอเต็มเราก็เปิดเครื่องแค่นั้นเองนะครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือ อ่า การประกอบชุดน้ำที่นึกถึงนะครับนึกถึงการ service นะครับเพื่อนๆนะครับ service อาจจะสามปีเปลี่ยนทีนึงนะครับก็ได้นะครับสบายๆนะครับชุดน้ำน้ำที่เป็นน้ำยาเกรดคุณภาพสูงนะครับก็อยู่ได้นานหน่อย นะครับตามงบนะครับตามงบแต่ว่าขอให้เป็นของคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับอย่าใช้อย่างอื่นนะครับสำหรับผมนะ นะเพราะว่ามันมีปัญหานะครับอะไรหลายอย่าง หลายๆอย่างนะครับ นะครับแล้วก็ใครจะใช้น้ำอะไรก็ใช้ไปนะครับ น้ำกงน้ำอะไรก็ใช้ไปนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับมันมีปัญหานะครับ อ่ามันมีปัญหาได้นะเพื่อนนะถ้าใครใช้ก็ใช้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับผมผมแนะนำเพื่อนให้ใช้ น้ำยาหล่อเย็นของคอมพิวเตอร์โดยตรงจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของนะครับ สารอะไรต่างๆนะครับหรือแม้แต่ตัวมันเองนะครับก็เป็นฉนวนไฟฟ้านะไม่ทำให้เกิดการช็อตไหม้นะครับ แล้วก็มันจะมีสารที่เป็นเรื่องของอาการทำความเย็นนะครับ นะครับแล้วมันก็จะมีผลทำให้ตัว ปั๊มเราเสียหายนะครับถ้าไม่ใช้น้ำยา ของคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะเป็นสนิมนะครับเป็นคราบหรือว่ากัดนะครับมันไปกัด เป็นกรดเป็นอันนู่นนี่นั่นไปกัดตรงบล็อกตรงนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับไม่แนะนำนะเพื่อนๆนะนะครับ นะครับไม่แนะนำแต่ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะครับนะครับหลายๆคนไม่สะดวกก็ ใส่ไปนะครับใส่ไปแล้วก็พอเกิดปัญหาก็รับไปก็แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อน อย่างที่ผมบอกนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่บล็อกตัวอีกตัวหนึ่งไว้นะครับนะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ คือแทงตัวนี้แล้วก็ปั๊มตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเลย ดูดีมีสไตล์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทำงานได้ดีมากสำหรับ ดี ห้า นะครับ ปั๊ม ปั๊มผมบอกแล้วหัวใจของเป็นระบบน้ำก็คือปั๊มนะครับ นะครับ ปั๊ม ถ้าปั๊มไม่ดีนะครับ แล้วไปใช้น้ำยา ไม่ใช่ของคอมนะครับ ก็ปัญหาเกิดได้อีกนะครับ อันนี้ก็เจอมาเยอะนะครับ มันเหนียวนะครับ มันจะติดนะครับ มันจะทำให้ปั๊มเสียหายได้นะครับเพื่อนๆอืมนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับซ่อมคอมประกอบคอมนะครับ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะเพื่อนนะนะครับ รับซ่อมประกอบคอมนะครับ พี ซี โน้ตบุ๊กรับหมดเลยนะครับ นะครับนี่นะครับ เดินจากรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้ามีนบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งทาง ดี ไอ วาย นะครับ เดินเข้ามาประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับ ชั้นสองซอยสิบแปดนะครับ ก็เจอเลยนะครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับ การทำงานที่ผิดปกตินะครับ ก็ สอบถามทักทายอะไรผมมาได้เลยนะครับ บางท่านอาจจะเอ้ยมันแพงไหมอะไรยังไงก็ถามมาก่อนได้นะครับ ว่าเอ้ยผมเป็นอย่างนี้ราคาซ่อมประมาณไหนพี่อะไรเงี้ยครับ ส่งคลิปส่งนู่นนี่นั่นมานะครับ ทักไลน์มาได้นะครับ ผมก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ถ้าเราไม่สะดวกราคานี้เราก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ แล้วก็บางทีผมก็จะแนะนำไปว่าบางทีอาการนี้อย่าซ่อมเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ มีปัญหาระยะยาวตามมาแน่นอนนะครับ อย่างยกตัวอย่างสมัยก่อนที่มีการอบชิปตัว โน้ตบุ๊กนะครับ ไม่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 แนะนำเลยนะครับ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยครับ สามพัน เงี้ยใช้ได้เดือนสองเดือนพังแล้วนะครับ ซื้อของใหม่ซื้อมือสองสภาพใหม่ก็ยังดีกว่าสเปคที่เราไปอบชิปนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอลูกค้ามาหลายท่านนะครับ ว่าหลายท่านเขาก็ใช้มานานก็อยากจะซ่อมอยากจะทำนะครับ แต่ว่าไม่มีคนแนะนำนะครับ ว่าเอ้ยมันไม่คุ้มนะ อะไรเงี้ยเราซื้อตัวใหม่นะครับ แล้วก็เราใส่ฮาร์ดดิสก์เดิมหรือว่า เอส เอส ดี เดิมของเราก็ได้นะครับ อะไรก็จะเร็วกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆดีกว่าและใช้งานได้นานกว่านะครับ ปัญหาของรุ่นเก่าๆก็คือจะเป็นชิปการ์ดจอร้อนนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะอย่าไปทำนะครับเพื่อนๆนะอบชิปอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับ พันหนึ่งก็ไม่คุ้มนะผมว่านะพันห้าพันหนึ่งห้าร้อยก็ยังไม่คุ้มเลย นะครับ อย่าไปทำนะครับ มันมันมันไม่คุ้มหรอกครับ นะครับ ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แต่บางอย่างที่ซ่อมแล้วหายนะครับ พวกพวกอย่างเช่น ระบบไฟภาคจ่ายไฟแตกเสียอะไรเงี้ย ซ่อมได้นะเพื่อนซ่อมเปลี่ยนแล้วมันก็ปกตินะครับ ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกนั้นถ้าเป็นชิปยานะครับ โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะได้ประกอบนะครับ ในส่วนอันนี้แล้วก็ test ไป อันนี้ตัวนี้อาจจะอยู่นานนะ เพราะว่าผม ยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่ามีลูกค้ามาต่อราคาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมเสียดายนะ มันหายากมากเคสที่เป็นอลูมิเนียมทั้งชุดแบบนี้ทั้งตัวแบบนี้ Full Tower นะครับ ครับแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ชุดน้ำเนี่ยมันก็จะมีน้ำซึมน้ำหยดนะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมปัญหาก็จะไม่มีนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงถอดได้ทุกชิ้น มันเป็นเคสหมด mod อยู่แล้วคือตกแต่งได้ถอดไปพ่นนู่นพ่นนี่พ่นสีอะไรแบบนี้ ทำนู่นทำนี่ได้ อะไรแบบนี้แล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆผมไม่มีการ์ดเพื่อนๆผมก็เลยต้อง test การ์ดตัวนี้การ์ดผมขายหมดเลย ช่วงนี้การ์ดจอ ออกดีนะครับ ก็ขายมานานแล้วลูกค้าอาจจะ น่ามีความน่าเชื่อถือนะครับก็เลยสั่งนะอ่าก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ คือเวลาขายสินค้านะครับนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆสมมุติ power supply เนี่ยถ้าซื้อของผมไปแล้วมีปัญหานะครับ ผมจะคืนเงินให้เลยนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาได้นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าประจำทั่วไปนะครับ ก็แค่แค่ถ้ามีปัญหาส่งคืนแล้วผมโอนเงินให้เลยนะครับ ของไม่ต้องถึงผมนะครับ อันนี้คือผมการันตีแบบนี้ถ้าเป็นร้านผมนะ เพราะว่าผมมั่นใจว่าผมทดสอบผม test นะฮะอุปกรณ์พวกนี้ ไปอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ คือ power supply อยากบอกเพื่อนๆว่ามันไม่สามารถคือเรา test ค่า พี จี อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้องใส่เครื่อง test ด้วยนะครับ บางตัวมันมีปัญหา นะครับ บางตัวมีปัญหาเรื่องระบบจ่ายไฟนะครับ พี จี สูง พี จี อยู่ในเกณฑ์คือมากกว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับ แต่พอ test ไปแล้วเนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ เครื่องดับนะครับ ดับ restart ดับ restart นะครับ ก็คือปัญหาคือ power ชุดจ่ายไฟบางจุดเสื่อมสภาพนะครับ นะครับ ไม่ใช่ค่า พี จี นะครับ บางบางท่านบางคนขายนะครับ ต้องบอกว่ามักง่ายนะครับ test ค่า พี จี อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ ไม่ทดสอบใส่เครื่องเลยนะครับ ไม่ run เครื่องเลยนะครับ อันนี้กรณีมือสองนะครับ นะครับ บางตัวนะครับ รุ่นใหม่ๆ บางตัว พี จี ไม่ถึงนะครับ แต่ว่าทำงานได้ปกตินะครับนะครับ พี จี มันไม่ใช่ค่าจ่ายไฟนะเพื่อนนะครับ ไปดูรายละเอียดนะครับ มันวัดมันเป็นไม่ใช่ตัววัดว่าเครื่องจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ อืมนะครับ ต้องต้องต้องทดสอบให้ให้ครบนะครับ ให้ดีก็คือใส่กับเครื่องจริงนะครับ เครื่องจริงเลยก็คืออุปกรณ์นะครับพวกเมมบอร์ด ซี นะครับเมมบอร์ด ซี พี ยู การ์ดจอแรมใส่เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ test นะครับ อันนั้นคือดีที่สุดนะครับในการ test นะครับ นี่ประมาณนี้ นะเพื่อนๆสนใจก็ทักกันมาถามกันได้นะครับ ชุดนี้มันของฟรี ของเอ่อไบสกินะครับ ก็โอเคนะเนี่ย เพื่อนสนใจก็ถามกันมาได้ทั้งชุดเลย นะครับ ส่วนปั๊มเป็นของ Bit Power นะครับนี่ก็ขายนะครับ นะครับบล็อกเบิร์กมีหมดครบนะครับ test ความร้อนได้เลยนะครับ พร้อมจำหน่ายพร้อมประกอบนะครับ นี่นะครับ ตั้งได้เลยเคสนะครับ นี่เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักกันมาถามกันได้ ครับผม